คนหนึ่งคือธรรมานุสารี ผู้แล่นไปตามธรรม พระองค์บอกว่า ธรรมชาติคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญา ของบุคคลใด บุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสารี ทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่ง คือเข้าไปเฝ้าดู ให้เห็นถึงความไม่เที่ยง การแปรเปลี่ยน ความจางคลายความดับไป ใครมาเฝ้าดูตรงนี้ เฝ้าเห็นตรงนี้ บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นธรรมานุสารี ผู้แล่นไปตามธรรม คุณสมบัติเช่นเดียวกัน จิตเขาเข้าสู่ สมตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง เข้าสู่ภูมิแห่งสัพพบุรุษ ก้าวล่วงพ้น ปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรม ที่ทำแล้วเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ราคะโทสะโมหะยังมีอยู่ แต่เป็นราคะที่ไม่นำไปสู่อบาย เป็นโทสะที่ไม่หนักพอนำเข้าไปสู่อบาย เป็นโมหะ ที่ไม่หนักพอที่จะทำให้เข้าไปสู่อบาย นิพจึงเป็นหนึ่งในคุณธรรมของโสดาบัน ที่พระองค์ตรัสว่าจะมีอปายะคมนียะราคะอปายะคมนียะโทสะอปายะคมนียะโมหะ ราคะโทสะโมหะ ที่จะนำไปสู่อบายนั้น โสดาบัน ทำไม่ได้แล้ว โสดาบันจึงเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีอันจะตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า พระองค์ตรัสว่า มหาภูตธาตุสี่ คือดินน้ำ ไฟลม ยังมีความแปรปรวนไปได้ แต่ความเป็นโสดาบันนั้นไม่มีความแปรปรวน โสดาบันจึงเป็นผู้ที่เที่ยงแท้ ต่อนิพพาน มีอันจะตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า เป็นผู้ที่พ้นแล้ว จากอบายทุกติวินิบาตนรก ไม่ไปเกิดต่ำกว่ามนุษย์ลงไปแล้ว